ที่ถ้าเราไปดูสถิติการ รับเรื่องร้องทุกข์ที่ผ่านมานะคะดิฉันเข้าไปดูเว็บไซต์เมื่อเช้าเนี่ยก็จะพบว่าส่วนใหญ่เป็นการ ร้องทุกข์ผ่านทางออนไลน์เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องทางภาคกลางกรุงเทพมหานครนะคะที่ได้มีการร้องทุกข์เข้ามา ซึ่งถ้ามอง มุมหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าพี่น้องในต่างจังหวัดอาจจะเข้าถึงการร้องทุกข์ได้ค่อนข้างจะลำบากในเรื่องมีข้อจำกัดในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเพราะฉะนั้นการที่เรามีการ กระจายอำนาจนะคะให้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนในการช่วยดูแลพี่น้องประชาชนรับเรื่องร้องทุกข์ก็จะเป็นอีก วิธีการหนึ่งที่ทำให้ลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการ เข้าถึง การได้รับ การแก้ปัญหาในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคได้นะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งภารกิจของทางสคบเองที่พยายามที่จะยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคในส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นตามที่เมื่อสักครู่นี้ท่านเลขาธิการสคบได้แจ้งไปว่ามีแผนในการที่จะกระจายอำนาจให้แก่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็มีแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งก็มีการถ่ายโอนภารกิจนะคะให้ ถ่ายภารกิจของสคบเนี่ยให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลมีการตั้งอนุ กรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะทำงานร่วมกันกับทางสคบในส่วนกลางนะคะ มีการกระจายอำนาจนะคะให้อำนาจหน้าที่ในการรับเรื่องร้องทุกข์การบังคับใช้กฎหมายการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แก่ประชาชนในพื้นที่ที่ทุกท่านรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ย ท้องถิ่นคือหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนะคะการที่ ทุกท่านเนี่ยเข้ามามีส่วนในการดูแลพี่น้องประชาชนฉันก็เชื่อเชื่อว่าจะทำให้การทำงานในการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็เป็นการดูแลคุ้มครองสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนร่วมกัน